สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 พบกับครูท็อปเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเราก็ยังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ค่ะ การเขียนโปรแกรมเบื้องต้น เรื่อง สนุกกับการเขียนโปรแกรมเขาวงกตการจัดลำดับ 6-11 เราไปดูมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดกันนะคะ มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดว 4.2 ป 2/2 เขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้ซอฟต์แวร์หรือสื่อ และตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรม จุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับวันนี้นะคะ 1. อธิบายการเขียนโปรแกรมในเว็บไซต์ code.org คอร์ส 2 บทเรียนที่ 3 เรื่องเขาวงกตการจัดลำดับ หมายเลข 6-11 2. เขียนโปรแกรมผ่านเว็บไซต์ code.org คอร์ส 2 บทเรียนที่ 3 เรื่องเขาวงกตการจัดลำดับ หมายเลข 6-11 3. มีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ จากคราวที่แล้วนะคะที่เด็กๆได้เข้าไปใช้งานในเว็บไซต์ code.org นักเรียนคงได้เข้าไปใช้งาน เด็กๆคะ เมื่อเด็กๆเข้าไปใช้งานแล้ว เด็กๆมีความรู้สึกหรือได้รับความรู้อะไรจากเว็บไซต์นี้คะ อะไรนะคะ อ๋อ ได้ฝึกเขียนโปรแกรมนะคะ แล้วก็ได้เล่นเกม มีความท้าทาย เกิดความสนุกสนาน แน่นอนค่ะว่าเว็บไซต์นี้นะคะ เป็นการฝึกให้เด็กๆนะคะ เขียนโปรแกรมเบื้องต้นอย่างง่ายค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีความสนุกสนานและก็ท้าทายอีกด้วยค่ะ ค่ะ การเขียนโปรแกรมนะคะ ก็คือการนำบล็อกคำสั่งมาวางเรียงต่อกัน เพื่อเขียนโปรแกรมให้ตัวละครสีแดงนะคะ สามารถเดินไปจับหมูสีเขียวได้นะคะ โดยเราใช้เมาส์นะคะ ลากบล็อกคำสั่งมาวางเรียงต่อกัน เด็กๆคะ ภาพที่เด็กๆเห็นอยู่ตรงนี้ เด็กๆเห็นปัญหาอะไรคะ อ๋อ เด็กๆเห็นปัญหาก็คือนกสีแดงนะคะ อยู่ห่างจากหมูสีเขียว 2 บล็อกนั่นเองนะคะ เด็กๆจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรคะ แน่นอนค่ะว่าเราก็ต้องเขียนโปรแกรมนะคะ โดยเขียนโปรแกรมนะคะนำคำสั่งค่ะ ไปวางเรียงต่อกันนะคะ เช่น ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า นกสีแดงนะคะ ก็จะเดินทางไปหาหมูสีเขียวได้อย่างสำเร็จนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ จากภาพนะคะเด็กๆสามารถเขียนเป็นลำดับขั้นตอนได้อย่างไรครูท็อปให้เวลาเด็กๆ1นาทีค่ะในการนำภาพนี้นะคะไปเขียนเป็นลำดับขั้นตอนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆเขียนลำดับขั้นตอนให้นกสีแดงไปหาหมูสีเขียวได้อย่างไรคะ ได้แบบนี้เหมือนของครูท็อปเลยไหมคะ ใช่แล้วล่ะค่ะนกสีแดงนะคะอยู่ห่างจากหมูสีเขียว3บล็อกเพราะฉะนั้นนกสีแดงก็เลยต้องเดินไปข้างหน้านะคะ3ครั้ง เอาละค่ะเด็กๆลองนำลำดับขั้นตอนไปเขียนเป็นอัลกอริทึมได้อย่างไรบ้างครูท็อปให้เวลาเด็กๆ1นาทีค่ะในการนำลำดับขั้นตอนไปเขียนเป็นอัลกอริทึม เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆเขียนอัลกอริทึมได้ตามที่ครูท็อปกำลังจะเฉลยหรือไม่ ไปตรวจสอบดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มต้น ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า ไปข้างหน้าครบ3บล็อกแล้วใช่ไหมคะสุดท้ายก็คือจบการทำงานค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ นี่คือตัวอย่างโปรแกรมนะคะที่มีความซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะเช่นในการเดินลักษณะแบบนี้นะคะเด็กๆเห็นปัญหาอะไรในรูปภาพคะอะไรนะคะอ๋อการเดินที่มีระยะทางที่ไกลขึ้นซับซ้อนขึ้นนะคะแถมยังมีอุปสรรคนะคะนั่นก็คือมีบล็อกนะคะหรือว่าบล็อกไม้กีดขวางการเดินของนกสีแดงนั่นเองค่ะ ค่ะในการแก้ปัญหานะคะหรือว่าในการเขียนโปรแกรมยิ่งเราฝึกฝนมากเท่าไหร่นะคะก็จะเจอปัญหาที่ยากขึ้นนะคะเพื่อท้าทายให้เด็กๆค่ะในการแก้ปัญหา จากภาพนะคะเขียนเป็นลำดับขั้นตอนได้อย่างไร1นาทีนะคะสำหรับการเขียนลำดับขั้นตอนให้นกสีแดงเดินไปหาหมูสีเขียวค่ะ โอเคค่ะหมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆเขียนลำดับขั้นตอนได้หรือไม่คะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะว่าเด็กๆจะเขียนได้เหมือนของครูท็อปหรือเปล่า นี่ค่ะ แล้วถ้าเรานำลำดับขั้นตอนไปเขียนเป็นอัลกอริทึมล่ะคะ1นาทีเช่นกันค่ะสำหรับนำลำดับขั้นตอนไปเขียนเป็นอัลกอริทึม เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เขียนอัลกอริทึมได้หรือไม่คะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกับครูท็อปเลยนะคะ ค่ะ เริ่มต้น ไปข้างหน้า 3 ครั้ง หันขวา แล้วก็ไปข้างหน้า หันซ้าย ไปข้างหน้า 2 ครั้ง หันขวา ไปข้างหน้า จะเจอหมูสีเขียว แล้วก็จบการทำงานค่ะ เอาละค่ะ ได้เวลาปฏิบัติกิจกรรมกลุ่มแล้วนะคะ เด็กๆค่ะ จับคู่ค่ะ โดยเด็กๆที่เรียนออนไลน์นะคะ ก็จับคู่กับเพื่อนๆนะคะ ผ่านโปรแกรม Zoom ค่ะ แล้วก็เด็กๆที่ออนไซต์อยู่นะคะ ก็จับคู่กับเพื่อนๆเช่นกันค่ะ ตามความสมัครใจนะคะ โดยเข้าไปที่ www.code.org นะคะ เข้าไปที่บทเรียนที่ 3 เหมือนครั้งที่แล้วเลยค่ะ ครั้งที่แล้วเราทำถึงหมายเลขที่เท่าไหร่คะ 1-5 ค่ะ ครั้งนี้นะคะเราก็จะต่อเนื่องค่ะ โดยไปที่ลำดับที่ 6-11 นะคะ โดยปฏิบัติตามขั้นตอนที่ครูท็อปเคยให้นักเรียนดูไป หรือว่าให้เพื่อนที่ชื่อว่าแนนนะคะ ได้เข้าไปให้เด็กๆดูครั้งที่แล้ว เอาละค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าไปนะคะ เลือกที่คอร์ส 2 เช่นเดิมนะคะ แล้วก็เข้าไปที่บทเรียนที่ 3 นะคะ เขาวงกตการจัดลำดับ ครั้งนี้นะคะ เราก็จะเริ่มที่หมายเลข 6 ค่ะ ค่ะ เมื่อเด็กๆปฏิบัติกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากการเขียนโปรแกรมผ่านเว็บไซต์ code.org ค่ะ ให้เด็กๆบันทึกผลการเขียนโปรแกรมด้วยนะคะ ดังข้อต่อไปนี้ค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วงั้น เริ่มเขียนโปรแกรมกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เมื่อปฏิบัติกิจกรรมการเขียนโปรแกรมหมายเลข 6-11 แล้วทำได้กันใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆสังเกตเห็นข้อความนี้หรือไม่คะ เด็กๆหลายคนนะคะ ก็บอกว่าเห็นแน่นอนค่ะ เพราะว่าเวลาที่เรากำลังจะไปด่านต่อไปใช่ไหมคะ ข้อความนี้ก็จะขึ้นมา แล้วเด็กๆเห็นข้อความนี้หรือเปล่าคะ แสดงโค้ด ไหนเด็กๆคนไหนบ้างที่กดเข้าไปดูโค้ด โอ้โห เด็กๆหลายคนเลยค่ะ กดเข้าไปดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าในนี้นะคะมีข้อความอะไร เอาละค่ะ เมื่อเรากดที่ปุ่มแสดงโค้ดนะคะ เราก็จะเห็นภาษาอังกฤษเหล่านี้มากมายเลยล่ะค่ะ เด็กๆคะ ภาษาอังกฤษเหล่านี้คืออะไรคะ อ๋อ เป็นโค้ดนั่นเองใช่ไหมคะ เป็นภาษาของโค้ดค่ะ ที่กำลังจะบอกว่าลำดับขั้นตอนการทำงานเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะว่า เมื่อเรานำภาษาอังกฤษที่เป็นโค้ดแบบนี้นะคะ มาลองแปลเป็นภาษาไทยจะได้อย่างไร คำแรกนะคะ move forward ก็คือแปลเป็นไทยก็คือไปข้างหน้าค่ะ อีกคำนะคะ turn left แปลว่าหันซ้ายค่ะ อีกคำนะคะ turn right แปลว่าหันขวาค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ ภาษาโค้ดหรือว่าโค้ดที่เด็กๆเห็นอยู่นี่นะคะ ก็จะใช้ภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่าภาษาอังกฤษนะคะเป็นภาษาที่เป็นสากลค่ะ แล้วก็เด็กๆจะเห็นนะคะว่าจะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ขึ้นทุกข้อความเลย นั่นแปลว่าเพื่อให้การเขียนโปรแกรมนะคะทำให้ นกแดง นกสีแดงนะคะ เข้าใจคำสั่งนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราปฏิบัติกิจกรรม เขียนโปรแกรมผ่าน code.org ในหมายเลข 6 ถึง 11 แล้วนะคะ ทีนี้เราลองมาตรวจสอบช่วยกันค่ะ ว่านักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ เขียนโปรแกรมได้เหมือนกับที่ครูท็อปกำลังจะทำหรือเปล่า ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว งั้นเราไปเริ่มที่หมายเลข 6 กันเลยค่ะ ค่ะ ไหนเด็กๆกลุ่มไหนบ้างคะ ที่เขียนโปรแกรมแล้วออกมาเหมือนของครูท็อปเลย โอ้โห นักเรียนทุกคนทุกกลุ่มเลยนะคะ เขียนโปรแกรมแล้วเหมือนของครูท็อปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ไปตรวจสอบค่ะว่าการทำงานนี้สำเร็จหรือไม่ ไปต่อกันที่หมายเลข 7 เลยนะคะ ค่ะ ในหมายเลข 7 นี้นะคะ ก็จะได้ตามที่ครูท็อปเขียนไปเมื่อสักครู่ค่ะ ไหนคะเด็กๆกลุ่มไหนบ้างที่ได้เหมือนของครูท็อปเลย โอ้โห เหมือนกับครูท็อปเลยนะคะ ค่ะ ในการเขียนโปรแกรมนี้นะคะ เราก็จะใช้คำสั่งเดินหน้า 2 ครั้งนะคะ หันขวา เดินหน้า 3 ครั้ง หันซ้าย แล้วก็เดินหน้า 2 ครั้ง เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปตรวจสอบนะคะว่าจะได้ผลสำเร็จหรือไม่ ไปที่หมายเลข 8 เลยนะคะ ค่ะในด่านที่ 8 นี้นะคะ การเขียนโปรแกรมค่ะ ก็จะเป็นเดินหน้า 3 ครั้ง หันขวาไปข้างหน้า หันซ้ายไปข้างหน้า 2 ครั้ง หันขวาแล้วก็ไปข้างหน้านะคะ ก็จะเจอกับเจ้าหมูสีเขียวค่ะ เดี๋ยวเราลองไปตรวจสอบนะคะว่าการเขียนโปรแกรมของเราจะถูกต้องหรือไม่ ค่ะ ไปต่อกันที่หมายเลข 9 เลยนะคะ ค่ะสำหรับการวางคำสั่งในด่านที่ 9 นี้นะคะ ก็ค่อนข้างเยอะเช่นกันเลยนะคะ เอาละค่ะ เราไปดูค่ะว่าเราวางคำสั่งอะไรบ้างนะคะ ไปข้างหน้า หันขวา ไปข้างหน้า หันซ้าย แล้วก็ไปข้างหน้า 2 ครั้ง หันซ้าย ไปข้างหน้าอีก 2 ครั้ง หันขวา ไปข้างหน้า 2 ครั้ง หันขวา ไปข้างหน้า 3 ครั้ง หันขวาแล้วก็ไปข้างหน้าอีก 1 ครั้ง ก็จะเจอหมูสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันค่ะว่าการเขียนโปรแกรมของเราถูกต้องหรือไม่ ค่ะสำหรับกิจกรรมที่เราได้เขียนโปรแกรมผ่าน code.org ในหมายเลขที่ 6 ถึงหมายเลขที่ 9 ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เด็กๆจะเห็นว่ายิ่งเราไปสู่ด่านข้างหน้าเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ ก็จะมีความยากขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการท้าทายในการแก้ปัญหาของเด็กๆค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าในหมายเลขที่ 10 นี้ เขาจะถามหรือทดสอบอะไรกับนักเรียนบ้าง ค่ะ ในหมายเลขที่ 10 นะคะ เขาจะให้เด็กๆเลือกค่ะว่า คำตอบตรงไหนนะคะ ที่ตรงกับที่การเขียนโปรแกรมให้เจ้านกสีแดงไปหาหมูสีเขียว เอาละค่ะ เด็กๆเห็นปัญหาในด่านที่ 10 หรือยังคะ อะไรนะคะ อ๋อ การที่เราเขียนโปรแกรมที่ผ่านมาใช่ไหมคะ เป็นภาษาไทยหมดเลย แต่ทีนี้เป็นภาษาอังกฤษ แล้วเด็กๆจะแก้ปัญหาอย่างไรคะ อะไรนะคะ อ๋อ เขียนเป็นภาษาไทยหรือเป็นลำดับขั้นตอนในภาษาที่เราเข้าใจก่อน แล้วก็ไปเทียบเคียงกับภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ แล้วก็จะได้รู้ว่าเป็นคำตอบไหน เอาละค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนค่ะครูท็อปทบทวนภาษาอังกฤษให้เด็กๆก่อนดีกว่าค่ะว่า ในแต่ละคำนี้หมายถึงอะไรบ้างนะคะ เดินไปข้างหน้าค่ะ ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า move forward นะคะ หันขวาค่ะ เราจะใช้ภาษาอังกฤษว่า turn right หันซ้ายค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะก็คือ turn left นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็มาเขียนเป็นลำดับขั้นตอนในภาษาที่เราเข้าใจก่อน เช่นเด็กๆถนัดภาษาไทยใช่ไหมคะ เราก็มาเขียนเป็นภาษาไทยก่อน โดยจะได้ว่าไปข้างหน้า 3 ครั้ง หันขวา ไปข้างหน้า 2 ครั้ง หันขวาแล้วก็ไปข้างหน้า เด็กๆก็นำไปเทียบเคียงกับภาษาอังกฤษค่ะ ตรงกับข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะ ตรงกับข้อที่ 2 นั่นเองค่ะ ค่ะ มาถึงหมายเลขที่ 11 นะคะ นักเรียนก็จะเห็นปัญหาเหมือนกันกับหมายเลขที่ 10 ใช่ไหมคะ นั่นก็คือ ลำดับขั้นตอนค่ะ เป็นภาษาอังกฤษ เด็กๆจะใช้วิธีการแก้ปัญหาอย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ เด็กๆก็เขียนลำดับขั้นตอนนะคะ การเดินของนกเป็นภาษาที่เด็กๆเข้าใจนะคะ แล้วก็ไปเทียบเคียงกับภาษาอังกฤษค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มที่ภาพแรกกันเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราเขียนลำดับขั้นตอนก็จะได้ดังนี้นะคะ นั่นก็คือไปข้างหน้า 3 ครั้ง หันขวาแล้วก็ไปข้างหน้า 2 ครั้งนะคะ ซึ่งก็ตรงกับข้อความภาษาอังกฤษ ดังนี้ค่ะ เอาละค่ะ มาดูที่ภาพที่ 2 กันเลยนะคะ เราก็เขียนลำดับขั้นตอนเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ นั่นก็คือไปข้างหน้าหันขวา ไปข้างหน้า 3 ครั้ง หันขวาแล้วก็ไปข้างหน้า ซึ่งก็จะตรงกับภาษาอังกฤษดังนี้ค่ะ มาดูที่ภาพสุดท้ายกันเลยนะคะ ไปข้างหน้าหันขวา ไปข้างหน้า หันซ้าย ไปข้างหน้า หันขวา แล้วก็ไปข้างหน้า ก็จะตรงกับภาษาอังกฤษดังนี้ค่ะ เด็กๆคนไหนได้คำตอบเหมือนครูท็อปบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ การฝึกเขียนโปรแกรมนะคะ ตั้งแต่ระดับที่ง่ายไปจนถึงระดับที่ยากในเว็บไซต์ code.org ด้วยการจัดลำดับหมายเลข จะช่วยกระตุ้นให้เกิดกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ ด้วยการแบ่งคอร์สเรียนตามช่วงวัยให้เหมาะสมกับพัฒนาการการเรียนรู้ในการแก้ปัญหาที่ยากขึ้นค่ะ ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ สรุปค่ะว่าเด็กๆได้รับความรู้อะไรนะคะ ในการเข้าเขียนโปรแกรมในเว็บไซต์ code.org ตั้งแต่หมายเลข 6 ถึงลำดับที่ 11 นะคะ โดยเขียนค่ะเป็นแผนผังนะคะ สรุปความรู้ที่ได้รับปัญหาและก็วิธีแก้ปัญหานะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราปฏิบัติกิจกรรมกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการระดมสมองค่ะ เพื่อที่จะช่วยกันทำแบบทดสอบชวนคิด เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วงั้นไปดูกันที่ข้อแรกกันเลยค่ะ คำถามข้อแรกนะคะ จากภาพข้อใดวางคำสั่งได้ถูกต้อง 10 วินาทีค่ะสำหรับคำตอบข้อนี้ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆได้คำตอบตรงกับที่ครูท็อปจะเฉลยหรือไม่ เฉลยคำตอบนะคะนั่นก็คือหมายเลข1นั่นเองค่ะ เพราะการวางคำสั่งนะคะก็จะเป็นไปข้างหน้า3บล็อกหันขวาไปข้างหน้า2บล็อกนะคะก็จะไปเจอกับหมูเขียวพอดีค่ะ ข้อต่อมาเลยนะคะจากภาพค่ะข้อใดวางคำสั่งได้ถูกต้อง10วินาทีสำหรับคำตอบข้อนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆได้คำตอบว่าอย่างไรคะ เฉลยข้อนี้นะคะนั่นก็คือหมายเลข1นั่นเองค่ะ เพราะต้องวางคำสั่งไปข้างหน้าหันขวาไปข้างหน้า3บล็อกหันขวาแล้วก็ไปข้างหน้าก็จะเจอกับหมูพอดีค่ะ ไปที่ข้อต่อไปเลยนะคะจากภาพค่ะข้อใดวางคำสั่งได้ถูกต้อง10วินาทีนะคะสำหรับคำตอบข้อนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆตอบข้อนี้ได้หรือไม่ เฉลยนะคะนั่นก็คือหมายเลข2นั่นเองค่ะ เพราะต้องวางคำสั่งไปข้างหน้า3บล็อกหันขวาไปข้างหน้า2บล็อกหันขวาแล้วก็ไปข้างหน้าค่ะก็จะเจอกับเจ้าหมูพอดีค่ะ วันนี้ที่เด็กๆนะคะได้ฝึกเขียนโปรแกรมผ่าน www.code.org คอร์ส2สนุกกับการเขียนโปรแกรมเขาวงกตในลำดับที่ 6-11 ไปแล้วเด็กๆได้รับความรู้อย่างไรบ้างคะ โอ้โหเด็กๆได้รับความรู้ที่หลากหลายมากๆเลยล่ะค่ะหลักๆนะคะเด็กๆก็จะได้ฝึกคิดค่ะเพื่อหาวิธีแก้ปัญหาที่เป็นไปได้นะคะแล้วก็ได้นำความรู้เรื่องนี้นะคะไปต่อยอดในอนาคตด้วยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะเกมนะคะมีความสนุกแล้วก็ท้าทายค่ะ ในการเรียนรู้ในวันนี้นะคะเด็กๆผ่านจุดประสงค์เหล่านี้หรือไม่เด็กๆลองเช็คดูนะคะ 1 ค่ะอธิบายการเขียนโปรแกรมในเว็บไซต์ code.org คอร์ส2บทเรียนที่ 3 เรื่องเขาวงกตการจัดลำดับหมายเลข 6 ถึงหมายเลข 11 ได้ 2. การเขียนโปรแกรมผ่านเว็บไซต์ code.org คอร์ส2บทเรียนที่ 3 เรื่องเขาวงกตการจัดลำดับ 6-11 ได้ และ 3 ค่ะเด็กๆมีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ครูท็อปคิดว่าเด็กๆผ่านการเรียนรู้ทั้ง 3 ข้อนี้อย่างแน่นอนเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ